สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีจอ ประจำเดือนธันวาคม 2563 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงนะคะ ไพ่ใบแรกปรากฏไพ่7ดาบนะคะ ไพ่7ดาบนะคะ เป็นเดือนที่คนที่เกิดนะคะ ปีจออาจจะมีความลับ หรือมีบางอย่างที่ไม่ได้เปิดเผยนะคะ คืออาจจะมีเรื่องของการแอบรับงานในช่วงเดือนนี้ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของธุรกิจที่ไม่ได้เปิดเผย อาจจะเป็นธุรกิจออกเทาๆหน่อย ธุรกิจกลางคืน ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนัน หรือธุรกิจด้านการเงินนะคะ รวมถึงบางคนอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะนะคะ หรือโรงกลึง หรือพวกอะไรแบบนี้ก็มองว่าถูกโฉลกนะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ และไพ่7ดาบนี้เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคนที่มีไหวพริบหรือมีเล่ห์เหลี่ยม ฉะนั้นนะคะในเรื่องของการใช้ไหวพริบในเรื่องของการทำงานนะคะ ก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุดในช่วงเดือนนี้นะคะ รวมถึงเอกสารสัญญาที่เข้ามาหรือข้อเสนอนะคะที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องตรวจสอบก่อนเซ็นสัญญาลงไปนะคะ ต้องมีความรอบคอบด้วยนะคะ ไพ่7ดาบนะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมกลโกง ฉะนั้นเมื่อปรากฏขึ้นนะคะ ก็ต้องรอบคอบให้มากที่สุด คือไม่ไปเอาเปรียบเขาก็ถูกเขาเอาเปรียบนะคะ แล้วก็เป็นไพ่ที่มีโอกาสที่จะถูกลักขโมย คือถูกขโมยผลงาน ถูกขโมยความคิด หรือถูกขโมยขึ้นบ้าน หรือเข้าของมีค่าบางอย่างอาจจะพังสูญหายนะคะ ฉะนั้นก็ยังต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะคะ ไพ่7ดาบอาจจะส่งผลดีในเรื่องของการประมูลนะ ฉะนั้นไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นก็ตามเมื่อเข้ามาในช่วงเดือนนี้คนที่เกิดปีจอนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะให้มากๆ ไพ่เจ้าชายเหรียญนะคะ เข้ามาหาก็เป็นไพ่การเงิน ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาโดยเฉพาะในเรื่องของบุตรหลานบริวาร นะคะ ลูกน้องหรือคนที่อายุไล่เลี่ยกันอาจจะเป็นคนใกล้ชิดคนรักนะคะ อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจนะคะ หรือมีเรื่องของการ พูดคุยกันนะคะ หรือมีเรื่องของการยื่นข้อเสนอหรือสัญญาบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ มันก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์นี่แหละ ฉะนั้นก็ยังต้องระมัดระวัง ไพ่ราชินีถ้วยนะคะ ตำแหน่งนี้ถือว่าดี ผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้โอกาส หรือยังเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่8ดาบนะคะ ต้องระมัดระวัง ตำแหน่งนี้จะมีปัญหา อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความ มีปัญหากับญาติพี่น้อง มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ธุรกิจการงานยังต้องรอบคอบตรวจสอบเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดีด้วย นะคะ แล้วก็อย่าเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของการค้ำประกัน คือคนในตำแหน่งนี้นะคะ คือญาติพี่น้องหรือคนรักอาจจะนำปัญหามาให้คนที่เกิดปีจอในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากที่สุดนะ ไพ่หอคอยนะคะอยู่ในตำแหน่งใต้ตัวหรือตำแหน่งของบริวารนะคะระมัดระวังปัญหาหรือความขัดแย้งซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะนะคะบุตรหลานบริวารลูกน้องอาจจะเข้ามาสร้างปัญหาหรือนำความเดือดร้อนมาให้ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะ รวมถึงตำแหน่งนี้ยังเกี่ยวข้องกับตำแหน่งของลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็เป็นตำแหน่งของสามีภรรยานะซึ่งต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากที่สุด ดูแลในเรื่องของสุขภาพระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ ไพ่อัศวินถ้วยนะคะตำแหน่งของผู้ใหญ่นะเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีเป็นไพ่ถ้วยนะคะทั้ง2ตำแหน่งเลยฉะนั้นผู้ใหญ่จะเข้ามาให้กำลังใจนะคะหรือเข้ามานะคะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนที่เกิดปีจอเนี่ยนะคะมีเรื่องของความราบรื่นนะคะเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนะคะโดยเฉพาะอัศวินถ้วยเป็นไพ่กัลยาณมิตรนะเมื่อปรากฏขึ้นในช่วงเดือนไหนก็จะเจอมิตรแท้หรือเจอคนที่ดีนะคะเข้ามาให้การสนับสนุนหรือนำข่าวดีมาให้ในช่วงเดือนนั้นด้วย ไพ่อัศวินเหรียญนะคะเป็นเดือนที่การเงินหรือการลงทุนยังส่งผลในด้านดีนะคะตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตำแหน่งที่บ่งบอกเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเงินออกไปเพื่อการลงทุนนะคะหรือธุรกิจการงานก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินด้วยนะซึ่งมองว่านะคะหน้าที่จะยังส่งผลหรือยังมีโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดปีจอนะ ไพ่จักรพรรดินีนะคะเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆในช่วงเดือนนี้นะคะเพื่อนร่วมงานจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะรวมถึงอาจจะเจอคนเก่าๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะกลับไปรวมญาตินะคะหรือมีเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ คนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวแหละหรือเพื่อนเก่าอาจจะเข้ามาให้การสนับสนุนหรือเข้ามาช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีและตำแหน่งนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการช่วยเหลือด้วยฉะนั้นเมื่อไพ่จักรพรรดินีปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้ผู้หญิงจะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะในทุกๆด้านนะ ไพ่5ถ้วยนะคะเป็นเดือนที่อาจจะมีความทุกข์ใจมีความไม่สบายใจมีปัญหาในเรื่องของความรัก มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบริวาร มีปัญหากับญาติพี่น้อง มีความไม่สบายใจนะคะคือบางคนอาจจะมีเรื่องของการสูญเสียมาก่อนแล้วอาจจะเสียญาติ เสียพี่น้องนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการสูญเสียบุตรไปก่อนหน้านี้นะคะก็รู้สึกว่ามีเรื่องของความทุกข์แหละหรือปัญหาอดีตเก่าๆก็ยังกลับมานะคะทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะฉะนั้นต้องรู้จักควบคุมเรื่องของอารมณ์นะยังมีโอกาสหรือยังมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไพ่ราชินีไม้นะคะ ในตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยนะคะในเรื่องของโอกาสต่างๆเนี่ยยังเข้าหาคนที่เกิดปีจอนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงนะคะอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือเข้ามานะคะชี้ช่องทางในเรื่องของการทำธุรกิจในช่วงเดือนนี้ก็ส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ คนที่เกิดปีจอนะคะ ถ้ามองไพ่โดยรวมเนี่ยตำแหน่งที่เป็นผลด้านลบเนี่ยนะคะก็คือตำแหน่งไพ่8ดาบนะ ซึ่งอยู่ในตำแหน่งของญาติพี่น้องคนรักนะคะ แล้วก็ตำแหน่งของบุตร หลาน บริวาร ลูกน้อง สามีภรรยา ต้องระมัดระวังนะ อาจจะมีปัญหามีความขัดแย้ง มีการทะเลาะวิวาทกันอย่างรุนแรง รวมถึงอาจจะมีปัญหาสุขภาพ มีเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นด้วย ฉะนั้นต้องรอบคอบควบคุมเรื่องของอารมณ์ให้ดี คือบางคนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความ อันนี้ต้องระมัดระวังนะคะ การทำงานของคนที่เกิดปีจอ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้นะคะ ธุรกิจการงานยังติดขัด แล้วก็มีปัญหานะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญาหรือเอกสารบางอย่าง นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ธุรกิจการงานไม่ค่อยราบรื่น เกิดความวุ่นวาย มีเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะคะ หรือการทำงานเนี่ยนะคะ ก็ยังไม่ได้ส่งผลในด้านดีกับคนที่เกิดปีจอเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ได้รับแรงกดดันนะคะ รวมถึงบางคนเนี่ยอาจจะถูกบีบนะให้ออกจากงานเลยนะคะ หรือคนที่ทำงานประจำก็ประสบปัญหาอย่างหนักนะคะ ฉะนั้นการทำงานก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดปีจอเท่าไหร่ มันยังมีเรื่องของปัญหาหรือความขัดแย้ง รวมถึงความวุ่นวายนะคะ เกิดขึ้นมาก่อนแล้ว พอเข้ามาสู่ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ คนที่เกิดปีจออาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยน มีเรื่องของการเจรจานะคะ มีเรื่องของการสื่อสารนะคะ หรือว่ามีเรื่องของข้อตกลงสัญญาหรือข้อเสนอนะคะ เกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนี้ ซึ่งทำให้การทำงานยังมีโอกาสนะคะ หรือยังมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนนะ โดยเฉพาะในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานหรือผู้ใหญ่ หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงกันนะคะ รวมถึงคนเก่าๆเนี่ยอาจจะกลับเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ ทำให้การทำงานนะคะ ยังเกิดการเคลื่อนไหวในช่วงต้นเดือนนะ พอเข้ามาสู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ก็มีเรื่องของความราบรื่น มีความสบายใจ ในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นช่วงเวลานะคะ ที่มีเรื่องของความรับผิดชอบที่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจเกิดขึ้น แต่ก็มีผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ ทำให้คนที่เกิดปีจอนะ มีเรื่องของการทำงานที่มีความก้าวหน้า แล้วก็มีความสำเร็จนะคะ คือคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ คนที่ว่างงานอยู่ก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยเรื่องของสัญญา หรือเรื่องของการเริ่มต้นงานในช่วงต้นเดือน อาจจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นก็ได้ แล้วก็ทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ก็เกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน แล้วก็สร้างโอกาสนะคะ หรือว่าสร้างในเรื่องของการทำงานที่ส่งผลด้านดีให้กับตัวเองนะคะ ผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะ ก็มองว่าการทำงานยังส่งผลในด้านดีมากๆ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานนะคะ ปรากฏไพ่1ดาบนะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ หรือการเจรจานะคะ ที่ประสบความสำเร็จขึ้น1ดาบเนี่ยนะคะ เป็นงานที่ยากนะคะ เป็นงานที่เหนื่อย อุปสรรคค่อนข้างเยอะ แต่ทำออกมาแล้วประสบความสำเร็จนะคะ มีความก้าวหน้า และผลตอบรับที่เกิดขึ้นคุ้มค่ากับความเหนื่อย นะคะ ฉะนั้นมองว่านะคะ ในช่วงนี้ขอให้มีความพยายาม ขอให้มีการเริ่มต้น มีความเป็นผู้นำนะคะ แล้วก็เข้าไปเจรจานะคะ ใช้ในเรื่องของความสามารถอย่างเต็มที่นะคะ จะทำให้ธุรกิจการงานประสบความสำเร็จแน่นอน แล้วคนไพ่ดาบเนี่ยส่วนใหญ่เป็นลูกน้องใครได้ไม่นาน ส่วนใหญ่มักออกมาเป็นเจ้าของกิจการของตัวเองนะคะ ฉะนั้นถ้ามีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ย ต้องรู้จักวางแผนให้ดีนะคะ จะเกิดโอกาสแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ น่าที่จะมีปัญหาการเงินเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะคะ คนรักบุตรหลานบริวารลูกน้อง อาจจะสร้างปัญหาในเรื่องของการเงินและทำให้เกิดค่าใช้จ่ายค่อนข้างมากมาก่อนแล้วนะ รวมถึงอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีความ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการค้ำประกัน หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของ การซ่อมแซมหรือการต่อเติมนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนี่แหละนะคะ ก็อาจจะทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยรั่วไหลออกไป หรือบางคนอาจจะถูกหลอกถูกโกงแหละ ทำให้เรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ไม่ค่อยส่งผลในด้านดีเท่าไหร่ หรือบางคนก็อาจจะถูกขโมยขึ้นบ้าน เห็นไหมคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของข้าวของมีค่าบางอย่างพังสูญหายมาก่อนแล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะ เดือนธันวาคมนี้นะคะ คือการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลง รวมถึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของรายได้ลับๆ หรือรายได้ที่ไม่ได้เปิดเผยนะ หรืออาจจะมีคนเข้ามานะคะ ให้การช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงิน ซึ่งการเงินจะเกิดสภาพคล่องหรือเกิดสภาพการเงินที่ดีกว่าที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดปีจอนะ และในช่วงเดือนนี้นะคะ มีไพ่7ดาบ แล้วก็ไพ่เจ้าชายเหรียญ มีไพ่อัศวินเหรียญนะคะ คือบางคนเนี่ยมีเรื่องของโชคการเงินมาจากการเสี่ยงดวงแบบนี้นะคะ ก็มองว่าโอกาสในเรื่องของรายได้ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ น่าที่จะมีโอกาสนะคะ ที่จะมีการเงินกลับเข้ามาหมุนเวียน ซึ่งน่าที่จะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่เจ้าชายไม้ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่มาเสริมการเงินนะคะ การเงินยังมาจากงานนะคะ หรือธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้น รวมถึงนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการเงินที่เรารอคอยอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ บุตรหลานบริวารลูกน้องอาจจะมาสร้างในเรื่องของรายได้ หรือนำข่าวดีในเรื่องของการเงินให้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของอาชีพการงานแหละนะคะ ก็ยังสร้างรายได้ให้กับตัวเองอยู่ ฉะนั้นนะคะ มองว่าในตำแหน่งของบริวารเนี่ยเป็นตำแหน่งไพ่เสียหายนะคะ ก็เหมือนกับว่าสร้างปัญหาการเงินมาให้ก่อนแล้วล่ะนะคะ แต่พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ ในเรื่องของการเงินใหม่ๆ หรืออาจจะเข้ามานะคะ ทำให้เกิดรายได้นะคะ ทำให้คนที่เกิดปีจอเนี่ยนะ มีเรื่องของการเงินนะคะ ที่ดีกว่าที่ผ่านมานะคะ ก็มองว่าโอกาสในเรื่องของการเงินยังเข้ามานะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่า1คนนะ รวมถึงคนเก่าๆก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของการคบซ้อนแหละ หรือมีเรื่องของการพูดคุยนะมากกว่า1คนนะคะ ฉะนั้นสำหรับคนโสดก็ค่อยๆพัฒนาในเรื่องของความรักไปเรื่อยๆ จะทำให้มีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์มาก่อนหน้านี้แล้วนะ อาจจะมีเรื่องของความหึงหวงกันนะคะ หรือมีเรื่องของการทะเลาะวิวาทกัน หรือใช้ความรุนแรงนะคะ ทำให้เรื่องของความรักนะคะ ไม่ค่อยดีเลย หรือไม่ค่อยสดใส บางคนนี่อาจจะแยกกันอยู่ หรือถึงขั้นหย่าร้างมาก่อนแล้วนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงนะคะ เดือนธันวาคมนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการแอบมาปรับความคิดกัน หรือกลับมาปรับความคิดกันในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะพูดคุยกันแหละนะคะ แล้วก็เคลียร์ปัญหาทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักนะคะ กลับมานะ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ หรือกลับมาพูดคุยหรือมีความเข้าใจกันมากขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่8ไม้นะคะ สำหรับคนโสดแล้วก็เป็นเดือนที่มีโอกาส อาจจะพบรักจากการทำงานนี่แหละนะคะ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา บางคู่นี่มีธุรกิจร่วมกัน รวมถึงไพ่8ไม้เนี่ยความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะกลับมาสดชื่นกว่าเก่านะ ฉะนั้นก็ขอให้กลับไปปรับความคิดกัน คนไหนที่มีปัญหากันนะคะ เมื่อได้ฟังไพ่ยิปซีพยากรณ์แล้ว มองว่าความสัมพันธ์รักมีโอกาสจะกลับไปพูดคุยกัน กลับมาหวานชื่นกันนะคะ ก็กลับไปปรับในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เคลียร์ปัญหาใจกัน จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ กลับมาหวานชื่นกว่าเดิมนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาการอักเสบ หรือการติดเชื้อในช่องปาก อาจจะมีปัญหาโรคภูมิแพ้เป็นโรคหวัดนะคะ อาการอักเสบตามข้อนะคะ กระดูกต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะ ปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องนะคะ กับเรื่องของบริเวณทรวงอกเนี่ย หรือเต้านมนะคะ ระบบทางเดินหายใจ หลอดอาหาร หลอดลมเนี่ยนะคะ กระเพาะอาหาร ถุงน้ำดี ท่อน้ำดีเนี่ย ต้องระมัดระวังนะคะ รวมถึงมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงล่าง คุณผู้หญิงเนี่ยมดลูกนะ ส่วนคุณผู้ชายก็ อวัยวะสืบพันธุ์หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ รวมถึงมีอาการ โรคหัวใจหรืออาการปวดกระดูกสันหลังนะคะ ต้องดูแลสุขภาพให้ดี คือตามไพ่เนี่ยบางคนเนี่ยมีการแท้งบุตรมาก่อนหน้านี้ หรืออาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดใหญ่มาก่อนแล้วนะคะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้มากๆ ปัญหาโรคเครียดนะคะ มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยนะ ถ้ามีเวลาก็ไปทำบุญนะคะ ไปสะเดาะเคราะห์นะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่รุนแรงเนี่ยยังเข้ามาอยู่ไม่ว่าจะเป็นไพ่8ดาบ ไพ่หอคอยนะคะ ซึ่งก็เป็นไพ่ที่บ่งบอกในเรื่องของปัญหาสุขภาพทั้งนั้นนะคะ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ รวมถึงคนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็ต้องรอบคอบด้วย ไม่ใช่แต่คนปีจอนะ คนที่อยู่ในตำแหน่งที่เป็นอิทธิพลของไพ่ดาบหรือไพ่เสียหายนะ ก็คือญาติพี่น้อง คนรัก บุตรหลาน บริวาร ลูกน้องอาจจะมีปัญหาสุขภาพนะคะ หรือมีเรื่องของอุบัติเหตุที่ค่อนข้างรุนแรงนะคะ ฉะนั้นยังต้องระมัดระวังให้มากที่สุด อาการปวดกระดูกนะ ปวดเหงือก ปวดฟันแบบนี้อาจจะเข้ามานะคะ คนที่ตั้งครรภ์อยู่ก็ต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาสุขภาพหรือมีเรื่องของโอกาสที่มีการแท้งบุตรมาก่อนหน้านี้ นะ แต่ว่าในเรื่องของไพ่จักรพรรดินีหรือไพ่6ถ้วยเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับมาตั้งครรภ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะ แล้วก็ฟื้นฟูด้วย จะทำให้ในเรื่องของการตั้งครรภ์ไม่มีปัญหานะ ไพ่บทสรุปเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะ ปรากฏไพ่3ไม้นะคะ ก็เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของข้อต่อกระดูก แล้วก็เส้นผมนะคะ ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีจอวันอาทิตย์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานจะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นนะคะ คือบางคนก็อาจจะมีการเปลี่ยนงาน มีการย้ายงาน หรือมีเรื่องของการแอบรับงานนะคะ หรือเป็นธุรกิจการงานที่ไม่ได้เปิดเผย ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจเทาๆหน่อยนะคะ หรือว่าธุรกิจเหล็กโลหะโรงกลึงแบบนี้นะคะ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจด้านนี้ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของสัญญาหรือการเจรจาหรือข้อตกลง หรือมีเงื่อนไขหรือข้อเสนอเข้ามานะคะ ซึ่งยังส่งผลในด้านดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ ฉะนั้นก็ขอให้มีความรอบคอบตรวจสอบเอกสารสัญญาทุกอย่างให้ดีด้วย ก่อนที่จะเซ็นลงไปนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่ยังหมุนเงินค่อนข้างมาก ฉะนั้นยังต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินให้ดีส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสนะคะ ที่จะพบรัก แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่ไม่ได้เปิดเผยนะ ส่วนคนที่มีคนรักนะคะ หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็ต้องระมัดระวังด้วย อาจจะมีเรื่องของมือที่3 หรือมีเรื่องของการคบซ้อนในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีจอวันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานนะคะ จะส่งผลในด้านดีมีความราบรื่น จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะ เพื่อนนะคะ หรือผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะเข้ามาสนับสนุนในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นทั้งใกล้และไกลนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินยังราบรื่นนะคะ แล้วก็มีความคล่องตัว ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ อาจจะ พบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนเก่าๆก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาการคบซ้อน ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดปีจอวันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่มีเรื่องของความราบรื่น การทำงานนะคะยังส่งผลในด้านดี ผู้ใหญ่หรือผู้หญิงอาจจะเข้ามาให้การสนับสนุน หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการขยายงาน หรือมีเรื่องของการทำงานนะคะ ที่มีความรับผิดชอบที่มากขึ้นนะคะ แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ยังคล่องตัวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนเกิดขึ้น แต่การเงินก็ยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือ หรือยังเข้ามาให้การสนับสนุนนะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะก็ยังมีเรื่องของกำลังใจให้กัน รวมถึงยังช่วยเหลือกันนะคะ ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตรักแล้วก็ชีวิตครอบครัวในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดปีจอวันพุธนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานจะส่งผลในด้านดีนะคะ คือการงานหรือการลงทุนเนี่ยจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความก้าวหน้า โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ที่ดีจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินที่มาจากงาน การเงินที่มาจากการลงทุน มีโชค มีลาภลอยนะ มีเรื่องของการเก็งกำไรเกิดขึ้นนะคะ ก็มองว่ารายได้นะคะ จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะ มีโชคนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีธุรกิจหรือการลงทุนร่วมกัน ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ คนที่เกิดปีจอวันพฤหัสบดีนะคะ ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสนะคะ ที่จะได้พบเพื่อนเก่าหรือผู้ใหญ่เก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ กลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดหรือกลับไปรวมญาตินะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ การทำงานยังส่งผลในด้านดี ผู้ใหญ่หรือผู้หญิงนะคะ จะเข้ามานำข่าวในเรื่องของการทำงาน หรือเข้ามาสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย คือบางคนมีโอกาสที่จะก้าวหน้า หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ร่วมงานกับผู้หญิงส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เป็นเดือนที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินในช่วงเดือนนี้ คือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเงินเก่าๆกลับเข้ามาด้วย ก็ส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรัก อาจจะเป็นความรักต่างวัย รวมถึงคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็จะเป็นเดือนที่มีความสุข มีการกลับมาปรับความคิด ปรับความเข้าใจกัน รวมถึงมีโอกาสนะคะ ที่จะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดปีจอวันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความทุกข์ใจ มีความกังวลใจ ปัญหาหรืออดีตเก่าๆอาจจะตามมาก่อกวน ทำให้เกิดความไม่สบายใจนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก การสูญเสียนะ หรือขาดความเชื่อมั่น หรือได้รับในเรื่องของความรักมาเพียงแค่ครึ่งเดียวนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ปัญหาหรือความทุกข์ใจจะค่อยๆคลี่คลายออกไป รวมถึงจะได้รับโอกาสใหม่ๆ หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นเกิดขึ้น เป็นเดือนที่อาจจะต้องปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม ปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แล้วก็ต้องรู้จักเรียนรู้ในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คือการทำงานเนี่ยคนที่สนิทกันนะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุน และก็นำข่าวในเรื่องของการทำงานมาให้ หรือหางานให้แหละนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินจะเกิดการฟื้นตัว แล้วก็ยังมีเรื่องของโชคในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรัก รวมถึงคนเก่าๆนี่อาจจะกลับเข้ามานะ ถ้าในช่วงเดือนนี้คนเก่าไม่กลับมานะ ก็มีโอกาสจะพบรักใหม่ ในช่วงเดือนนี้ก็เป็นความรักต่างวัยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็จะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ยังมีเรื่องของความสดใสเกิดขึ้นอยู่นะ ฉะนั้นมองว่าในช่วงเดือนนี้นะคะ ปัญหาหรือความทุกข์ใจจะหมดไปแล้ว แล้วก็เริ่มจะมีเรื่องของความสุขหรือความสดใสหรือความสนุกสนานนะคะ จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ บุตรหลานบริวารนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่าก็ยังนำความสุขหรือนำโชคมาให้นะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีจอนะคะ วันเสาร์ เป็นเดือนที่มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะ มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงาน หรือมีคนเก่งเข้ามาชี้ช่องทางการตลาดนะคะ ทำให้ธุรกิจการงานนะคะ เกิดความราบรื่น แล้วก็เกิดโอกาสเกิดความก้าวหน้าด้วย คนที่ว่างงานก็ขอให้ไปสมัครงาน จะส่งผลในด้านดี ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมีความคล่องตัวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดก็มีโอกาสที่จะพบรักแต่ความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังไม่ชัดเจนยังต้องพัฒนาในเรื่องของความรักไปเรื่อยๆนะคะ รวมถึงอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ ชักนำในเรื่องของความสัมพันธ์มาให้ก็ได้นะคะ คือบางคนพบรักจากการทำงานนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักก็ต้องหาเวลาให้กัน ต้องพูดคุย ต้องปรับความคิดกัน ในช่วงเดือนนี้งานอาจจะมาก ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ใกล้กันเลย หรืออาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างแยกกันอยู่นะคะ ฉะนั้นก็ยังต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของความรักเกิดความลงตัวมากขึ้นนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ วันที่เป็นวันที่ดี วันที่เป็นฤกษ์มงคล สามารถที่จะประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่น เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันเสาร์ ส่วนวันที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือวันอาทิตย์ และก็วันศุกร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดปีจอในช่วงเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสในเรื่องของการทำงานนะ แต่ก็ยังมีอุปสรรคนะคะ เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ หรือในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ก็อาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของการทำงานเกิดความไม่ราบรื่นหรือติดขัดได้ แต่เดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ยังมีเรื่องของโอกาสหรือแสงสว่างในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นกับคนที่เกิดปีจออยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ เป็นเดือนที่อาจจะมีความกังวลใจในเรื่องของการเงิน มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการดูแลหรือการรักษานะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย บางคนก็อาจจะถูกตรวจสอบในเรื่องของการเงิน แล้วก็บุตรหลานบริวารนะคะ หรือลูกน้องเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเข้ามานะคะ ทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้ด้วย ฉะนั้นการเงินในช่วงเดือนนี้ก็ยังต้องระมัดระวัง การเงินจะมีปัญหาหรือติดขัดนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะ ก็เป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาพัวพันค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงอาจจะพบรักต่างวัยแหละนะคะ ความสัมพันธ์ก็ยังไม่ชัดเจน ยังมีปัญหา ยังมีอุปสรรค หรือยังมีเรื่องของความรักที่ยังไม่ลงตัว ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็จะมีปัญหาหรือมีความขัดแย้งนะคะ เกิดขึ้นในเรื่องของความรัก ฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ให้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีจอนะคะ แล้วก็ขอให้ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจนะคะ ที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ